เรื่องสวนสนุกที่ดรีมเวิลด์บอกว่ายังเปิดไม่ได้มีกำหนดการอะไรยังไงบ้างคุณหมอคะขอข้างหน้าค่ะ
ขอขอข้างหน้าครับเจ๊เข็มเจ๊เข็มตรงนี้เจ๊เข็มตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ คุณหมอคะ
คุณหมอครับ
เรื่องสวนสนุกค่ะดรีมเวิลด์ที่โพสต์ว่าไม่รู้ว่าจะมีกำหนดเปิดสวนสนุกเมื่อไหร่ศบคมีนโยบายเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ก๊อฟก๊อฟยังฝ่ายพี่หน่อย
ผมยังไม่ได้ทราบเรื่องนี้เลยครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า ต้องดูว่ามาตรการที่เขากำหนดว่าเป็นยังไง เพราะว่าสวนน้ำเป็นเป็น กิจกรรมที่มีความเสี่ยง
คืออะไร
สูง แต่นี่ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของทางหน่วยงานที่เขาจะกำหนดขึ้นมา แต่ของดรีมเวิลด์
ค่ะ
สวนน้ำกิจกรรมน่าจะ มีมาตรการออกมาแล้ว แต่ว่าจะ ปฏิบัติครบถ้วนหรือไม่เนี่ยต้องดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ผมยังไม่ทราบเรื่องนี้ต้องดู
วันนี้จะถ้าวันนี้พอทราบแล้วจะนำมาหารือในที่ประชุม
อันนี้เป็นภาพใหญ่
วันนี้ไหมคะ
วันนี้เป็นภาพใหญ่แต่
เป็นภาพใหญ่
เรื่องเรื่องกิจกรรมในแต่สวนน้ำน่าจะอยู่ในประเภทหนึ่งของกิจกรรม
ก็จะพิจารณาทีหลังอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่ามาหารือกันก่อนทีหลัง
ใช่
แล้ววันนี้ในในเรื่องของการพิจารณาจะมีการเห็นว่า
ครับ น่าจะมีรายละเอียดเรื่องกรณีคนจะเดินทางเข้ามา
อืม
ต่างๆ ที่ทางทางกรมควบคุมโรคก็นำเสนอเข้ามา เพื่อสร้างความชัดเจนให้กับ ทั้งทั้งคนไทยที่เดินทางกลับมาทั้งนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา ซึ่งเข้าใจว่ามีความซ้อมีการซักซ้อมกันหลายหน่วยงานไปแล้ว ทางกระทรวงคมนาคม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะไปดู โรงแรม โรงแรมที่เขาจะรับนักท่องเที่ยวทั้งชาพลัสทั้ง เอ่อ เอ่อ เป็น alternative เอ่อเป็น เอ คิว ว่า จะไม่ให้มีการ คือสองส่วนนี้จะต้องมีการจับคู่กันกับโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยจะต้องลดค่าใช้จ่ายให้ได้ให้มากที่สุด อย่าไปมีการบวกเพิ่มอะไรพวกนี้ไม่ได้ หมายถึงว่าถ้าโรงโรงแรมไปจับคู่กับโรงพยาบาล แล้วโรงพยาบาลจะมาขอค่าตรวจ คิดราคาบวกอะไรนี้ไม่ได้ต้องอยู่บนพื้นฐานของ ให้นักท่องเที่ยวเขา มีความทั้งเอ่อทั้งเชื่อมั่นแล้วก็ค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุด แต่ต้องเป็นไปด้วยคุณภาพด้วย
แล้วพื้นที่นี้คือจะลดเหลือเจ็ดจังหวัดใช่ไหมคะที่เป็นที่เป็นจังหวัดพื้นที่เป็นเกณฑ์
อันนั้นอันนั้นเกณฑ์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 สีที่ต้องปรับให้ลดลง เพราะว่าก็เป็นไปตามทั้งเรื่อง มันจะเป็นเทรนด์ว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่มีความคงที่หรือค่อนข้างลดลง แต่ว่าไม่ได้ดูเป็นรายวันนะ ต้องดูเป็นรายสองสามวัน เป็นแนวโน้มเขาจะเป็นแนวโน้มที่มันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ก็ถ้าจังหวัดที่มีแนวโน้มที่คงที่แล้วลดลงเนี่ย ก็จะปรับให้มันดีขึ้น
ก็คือเจ็ดจังหวัดที่เป็นข่าว
ใช่ใช่
ใช่ไหมโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ให้เป็นหมอเลย